ผมก็สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปที่สองแล้วที่มาตอบคอมเมนต์นะครับในคลิปที่ผ่านมา ผมก็ได้ทำการตอบคอมเมนต์เพื่อนๆที่ถามเข้ามาว่ารถบิดคันเร่งครึ่งปอกนะครับรถ Honda Nova Sonic นะครับทำเครื่องมาใหม่ใส่คาบูแดดแล้วนะครับมีอาการบิดคันเร่งครึ่งปอกแล้วรถมีอาการวูบนะครับแล้วก็อีกอาการที่สองก็คือเวลายกคันเร่งปุ๊บแล้วรถมีอาการเครื่องดับผมก็ได้ทำคลิปตอบคอมเมนต์ไปเมื่อวานนี้นะครับเพื่อนๆก็จุดที่น่าจะสงสัยที่สุดก็คือน้ำมันลงไม่พอลงไม่ทันเพราะว่าการที่เราไปใส่คาบูแดดนะครับส่วนมากมักจะเปิดกรองหรือว่าใส่กรองเปลือยใส่กรองแห้งอากาศมันเข้าเยอะน้ำมันลงลงน้อยลงไม่พอปรับคาบูนะครับปรับนมหนูไม่แมทกันนะครับเพื่อนๆก็เลยมีอาการวูบนะครับเวลาเราเร่งหรืออาจจะเกิดจากถ้าเราไปต่อไส้กรองเข้าไปต่อท่ออากาศเข้าไปนะครับอาจจะเกิดจากอาการไส้กรองอุดตันนะครับเพื่อนๆก็นะครับ ที่เม้นเข้ามาก็ไม่ได้บอกว่ารถใส่กรองหรือไม่ใส่กรองนะครับนมหนูเบอร์อะไรยังไงก็ไม่ได้บอกนะครับ เรื่องนมหนูผมก็ไม่สันทัดอยู่แล้วผมไม่ได้อยู่ในสายงานของรถแต่งแต่ว่าอาการนี้มันก็คืออาการน้ำมันลงไม่พอลงไม่ทันนะครับในส่วนเคสที่สองนี้นะครับผมก็นะครับ จะมาตอบคอมเมนต์ที่เพื่อนๆถามเข้ามานะครับว่าทำการเปิดโช้คแล้วรถถึงจะเร่งขึ้นนะครับเปิดโช้ค สี่ห้า วิรถเร่งขึ้นนะครับเพื่อนๆครับนะครับจะเกิดจากสาเหตุอะไรเดี๋ยวเรามาฟังพร้อมๆกันนะครับจะเล่าให้ฟังครับ เคสที่สองนะครับเพื่อนๆบอกว่าขับรถไปรถมีอาการเร่งแล้วก็วูบนะครับพอ พอรถวูบนะครับมีมีการเปิดโช้คไปนิดนึงประมาณ สี่ถึงห้า วินาทีแล้วรถก็จะกลับมาเป็นปกตินะครับเพื่อนๆอ่าอันนี้เกิดจากสาเหตุอะไรนะที่เพื่อนๆถามกันเข้ามานะครับ ครับเพื่อนๆสาเหตุนี้นะครับเมื่อเราทำการเปิดโช้คนะครับทำการเปิดโช้คนี่นะครับถ้าถ้าเราเปิดโช้คนะครับเพื่อนๆถ้าเราเปิดโช้คนะครับการเปิดโช้คนะครับก็คือการเพิ่มปริมาตรส่วนผสมเข้าไปอีกหนึ่งเท่าตัวนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะครับสมมุติว่านะครับสมมุติว่าโดยปกติแล้ว นะครับ รถของเราขับขี่นะครับน้ำมันมันก็จะขึ้นไปตรงนี้นะครับ อ่าเมื่อเมื่อเราเปิดลูกเร่งนะครับการเปิดลูกเร่งนะครับเปิดการการบิดคันเร่งหรือว่าเปิดลูกเร่งนะครับลูกเร่งเปิดขึ้นอากาศเข้าเข็มเร่งยกขึ้นนะครับเข็มเร่งก็จะไปเปิดทางน้ำมันให้เพิ่มขึ้นแต่ว่าบางทีน้ำมันมันลงไม่พออ่ามันจ่ายไม่พอนะครับพอน้ำมันจ่ายไม่พอปั๊บนะครับเราเปิดโช้คนะครับการที่เราเปิดโช้คนะครับนี่นะครับการที่เราเปิดโช้คปั๊บใช่ไหม พอเราเปิดโช้คอากาศมันไม่เข้าหน้าคาบูแล้วนะครับอากาศมันไม่เข้าหน้าคาบูเพราะว่าเราไปเปิดลูกโช้คไว้นะครับสำหรับรถที่เป็น โช้คปีกผีเสื้อนะครับมันจะไปปิดอากาศหน้าคาบูไว้นะครับ อาอากาศมันก็จะเข้ารูตรงนี้นะครับรูด้านหน้าคาบูเรเตอร์ตรงนี้นะครับพออากาศวิ่งเข้าไปตรงนี้มันก็จะไปเกิดสุญญากาศภายในก็จะดูดน้ำมันขึ้นตามรูโช้คนี่แหละนะครับนี่นะครับ อากาศที่เข้าไปนี่นะครับอากาศที่เข้าไปตามรูพวกนี้นะครับ อ่าอากาศที่เข้าไปปั๊บนะครับมันก็จะวิ่งวิ่งมาตามท่อตรงนี้มันก็จะมาเกิดสุญญากาศภายในตรงนี้นะครับก็จะดูดน้ำมันขึ้นไปแล้วก็มาออกด้านหลังลูกเร่งนะครับนี่มันจะมีรูออกด้านหลังลูกเร่งนะครับ อ่าก็เป็นการเพิ่มน้ำมันเข้าไปเพิ่มเชื้อเพลิงเข้าไปอีกเท่าตัวในวงจรนี้นะครับเพื่อนๆนะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นรถคาบูแบบลูกเร่งหรือว่าเป็นคาบูแบบปีกผีเสื้อนะครับอ่าล้วนแล้วแต่นะครับทำงานเหมือนกันเลยเพียงแค่ว่านะครับถ้าเป็นคาบูแบบปีกผีเสื้ออย่างนี้นะครับการเปิดโชคก็คือการปิดอากาศไม่ให้เข้านะครับพออากาศไม่เข้าจะเกิดการดูดอากาศผ่านรูตรงนี้นะครับดูดด้วย ดูดด้วยความเร็วสูงด้วยความแรงน้ำมันมันก็จะเพิ่มขึ้นเท่าตัวนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะครับเช่นเดียวกันกับคาบูที่เป็นลูกเร่งนะครับคาบูที่เป็นลูกเร่งก็เหมือนกันครับเพื่อนๆถ้าเราเปิดโชคปั๊บนะครับอากาศส่วนหนึ่งมันก็จะเข้ารูด้านหน้าคาร์บูเรเตอร์นะครับ เข้ารูปั๊บมันก็มาบวกกับน้ำมันตรงนี้นะครับพอมัน อ่าพอมันมาวิ่งมาสวนทางกันกับไอ้น้ำมันนะครับ นี่นี่นี่รูโชคอยู่ฝั่งนี้นะครับ อ่าพอ อากาศวิ่งผ่านหน้าคาบูเข้ามามันก็จะมาตามท่อข้างล่างเห็นไหมมันก็จะเป็นนูนๆตรงปลายนิ้วโป้งผมนะครับอากาศมันก็จะวิ่งมาตรงนี้นะครับวิ่งผ่านรูข้างบนนะครับวิ่งผ่านรูข้างบนก็จะเกิดสุญญากาศแล้วก็ดูดน้ำมันขึ้นไปตามรูโชคหรือว่าท่อโชคตรงปลายนิ้วโป้งผมนะครับพอ อากาศวิ่งมาเกิดสุญญากาศดูดน้ำมันจากก้นคาบูขึ้นมามันก็จะมาออกหลังเนี่ยออกหลังลูกเร่งเนี่ย นะครับอากาศมาออกตรงนี้นะครับอากาศที่มาตรงนี้ก็คืออากาศที่ผสมกันกับน้ำมันกลายเป็นเชื้อเพลิงมาอีกหนึ่งเท่าตัวนะครับทำให้รถของเรานะครับมีอัตราเร่งที่ดีขึ้นนั่นหมายความว่ารถคันนี้ยังคงต้องการน้ำมันเพิ่ม ส่วนการที่ผมบอกว่ารถคันนี้ต้องการน้ำมันเพิ่มนะครับผมจะพุ่งเป้าไปที่นะครับการอุดตันของนมหนูเดินเบานะครับการอุดตันของนมหนูเดินเบานะครับเพื่อนๆนะครับเพราะว่าเพื่อนๆอย่าเข้าใจนะเพื่อนๆอย่าเข้าใจว่า นมหนูเดินเบาทำงานเฉพาะในรอบเดินเบาไม่ใช่นะครับนมหนูเดินเบานะครับมาบวกกันกับนมหนูหลักนะครับในช่วงความเร็วรอบสูงนะครับเพื่อนๆนะครับถ้ารถคันไหน นะครับนมหนูเดินเบาอุดตันนะครับสตาร์ทได้ แต่ว่าเร่งไม่สุดนะครับเพื่อนๆอันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับสตาร์ทได้เร่งไม่ขึ้นเร่งไม่สุดนะครับเป็นเพราะนมหนูเดินเบาอุดตันนะครับเพื่อนๆนะครับฝากไว้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับก็ให้เพื่อนๆทำการ ถอด ถอดเอาคาร์บูเรเตอร์ออกมาทำการล้างนะครับก็ทุกครั้งที่เราทำการล้างคาร์บูเรเตอร์ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเห็นไหมเวลาผมเอากล้องส่องนะครับเพื่อนๆจะเห็นขาวๆอยู่ที่รูนะครับรูของนมหนูนะครับเพื่อนๆถ้านมหนูทะลุรูก็จะกลมแบบนี้นะครับ ที่เพื่อนๆเห็นก็คือพื้นสีขาวด้านล่างนะครับเพื่อนๆนะครับเพราะว่ารูตรงนี้มันทะลุแล้วนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับรูนมหนูนะครับทั้งนมหนูหลักนมหนูเดินเบานะครับ นมหนูตัวนี้จริงๆแล้วนะครับก็มีรูเหมือนกันแต่ว่ามันเล็กนะครับมันเล็กต้องเอาลมเป่าดูนะครับรถบางรุ่นสามารถถอดนมหนูออกมาส่องใส่แดดได้นะสำหรับไอ้นมหนู ในวงจรโชคนะครับมีรูเหมือนกันนะครับเพื่อนๆอ่ะนะครับก็ให้เพื่อนๆไปทำการนะครับ ถอดล้างคาร์บูเรเตอร์นะครับน่าจะนมหนูอุดตันนะครับในเคสที่สองเพราะว่าเปิดโชคช่วยแล้วหายนะครับเพื่อนๆอ่ะนะครับสรุปงานอีกนิดนึงนะครับ ครับเพื่อนๆผมสรุปงานให้นะครับจากเคสแรกที่ถามเข้ามาว่าโซนิกนะครับโซนิกทำการเปลี่ยนคาร์บูเรเตอร์ใส่คาร์บูแดสมาเวลาบิดคันเร่งครึ่งปลอกนะครับเวลาที่เราบิดคันเร่งนะครับบิดคันเร่งครึ่งปลอกนะครับอ่าแล้วรถมีอาการวูบนะครับให้ อ่าในเคสแรกนี้นะครับกระทู้แรกที่ถามเข้ามาให้เพื่อนๆไปทำการตรวจเช็คนะครับว่า อ่ามันเกิดจากส่วนผสมบางน้ำมันระดับน้ำมันในคาบูนะครับ ระดับน้ำมันภายในคาบูมันน้อยไปไหมนะครับน้ำมันลงลงทันลงพอไหมการปรับนมหนูนะครับเราปรับนมหนูได้อ่า match กันกับอากาศหรือไม่นะครับสงสัยว่าอากาศจะเข้าเยอะกลายเป็นรถส่วนผสมบางในเคสแรกนี้ให้เพื่อนๆนะครับไปตรวจเช็คสีหัวเทียนถ้าสีหัวเทียนขาวก็แสดงว่าน้ำมันลงไม่พอลงไม่ทันนะครับเพื่อนๆในส่วนเคสที่สองนะครับเคสที่สองนะครับต้องเปิดโชคช่วยนะครับการเปิดโชคช่วยก็คือการเพิ่มพลังงานเชื้อเพลิงเข้าไปอีกเท่าตัวนั่นเองนะครับนั่นหมายความว่าในเคสที่สองนั้นนะครับนมหนูเดินเบาน่าจะอุดตันนะครับคิดว่านมหนูเดินเบาน่าจะอุดตันนะครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆไปทำการตรวจเช็คนะครับ นมหนูเดินเบาด้วยนะครับถอดล้างคาบูอีกรอบนึงแต่ที่สำคัญนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมนะครับว่า รถพวกนี้มันเป็นสายดูดนะครับ รถที่เป็นสายดูดก๊อกดูดก๊อก vacuum นะครับให้ทำการตรวจเช็คสายดูดด้วยสาย vacuum ด้วยถ้าแตกก็มีอาการเหล่านี้เพิ่มขึ้นมาได้เหมือนกันนะครับเอานะครับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับ